สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้ง Transfer Talk ครับได้เวลามาพูดคุยความเคลื่อนไหวของการเสริมทัพแล้วก็ความเคลื่อนไหวของทีมต่างๆในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับว่าเตรียมทีมไปถึงไหนกันแล้วก่อนซีซั่นใหม่จะเริ่มขึ้น12 สิงหาคมนี้ครับมาที่การท่าเรือกันบ้างการท่าเรือเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโควต้าต่างชาติแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีการปรับโควต้าเพิ่มมาจาก3เป็น5คนสำหรับโควต้าต่างชาติก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่การท่าเรือต้องเสริมเพิ่มเพื่อให้ครบตามจำนวนด้วยถึงแม้ว่าจะลงได้เพียงแค่3คนก็ตามแต่ในเมื่อมีให้เสริมมีพื้นที่เปิดมันก็ต้องซื้อมันก็ต้องเสริมแต่จุดสำคัญคือท่าเรือเสริมตรงจุดหรือไม่และคนที่จะเข้ามาคุมทีมได้ตอบโจทย์ปรัชญากับการคุมทีมที่มีนักเตะที่มีอยู่และนักเตะใหม่ที่เข้ามาได้จริงหรือไม่สกอตต์คูเปอร์จะเป็นคนเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับและเป็นคนคัดเลือกว่าใครจะอยู่ในแผนก็เลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้การท่าเรือทั้งเตะที่มีอยู่ผมว่าประมาณ40 คนเนี่ยนะครับโดยประมาณนะครับทั้งที่อยู่ในทีมก่อนหน้านี้อยู่แล้วและก็ปล่อยยืมไปที่ต่างๆเนี่ยกลับมารวมกันสกอตเองจะเอาใครไว้จะเอาใครออกนั่นคือหน้าที่ของเขาที่ได้อำนาจเต็มในการตัดสินใจนะครับผมจะเล่าเรื่องของการท่าเรือโดยเฉพาะนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาในโควต้าต่างชาติน่าสนใจนะครับการท่าเรือปิดดีลเรียบร้อยหมดแล้วส่วนจะเคลียร์นักเตะไปไหนบ้างเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อแล้วกันนะครับกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราและอย่าลืมนะครับถ้าออกกำลังกายหรือว่าไปทำงานมาเหนื่อยเหนียวตัวกลับมาอาบน้ำหรือจะไปข้างนอกนะครับนึกถึงนี่เลยครับพกติดตัวไปก็ได้ครับสำหรับโชกุสึฟอร์เมนนะครับนี่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กพกติดตัวไปนะครับนี่คือครีมอาบน้ำที่ยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง 99% นะครับสะอาด smart sport ฝากไว้ด้วยครับโชกุสึฟอร์เมนครับอ้าวไปฟังเรื่องราวของการท่าเรือกันดีกว่าครับตัวหลักแข้งไทยนะครับถึงเวลานี้เนี่ยยังไม่มีใครย้ายออกรวมถึงพวกที่กลับมาจากสัญญายืมตัวก็ต้องรอดูกันในช่วง pre-season ว่าใครจะอยู่กับทีมและใครต้องถูกปล่อยตัวออกไปซึ่งก็เป็นพวกนักเตะอย่างทิตาทรทิตาเวียสอนศรีและดาวรุ่งอีกหลายคนนั่นแหละครับอยู่ที่ว่าสกอตต์คูเปอร์มีหน้าที่มาดูเขาคิดว่าใครตอบโจทย์เขาคนนั้นได้อยู่ต่อใครไม่ตอบโจทย์ก็เป็นหน้าที่ของบอร์ดบริหารต้องไปหาวิธีการในการปล่อยยืมหรือจะปล่อยขาดไปในสโมสรไหนก็ว่ากันไปส่วนกลุ่มที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับก็จะมีออกกันอีกหลายคนแน่นอนครับเจนพบโพขีก่อนหน้านี้ก็ปล่อยกลับไปให้กับโปลิสเทโร ทีมอดีตต้นสังกัดของเขาที่ท่าเรือเนี่ยไปซื้อมาครับด้วยราคาค่าตัว 6 ล้านบาทสุดท้ายใช้ไปทั้งซีซั่นแค่121 นาทีในศึกไทยลีกเอากลับคืนไปให้สโมสรเทโรใช้แปลกดีเหมือนกันนะครับไปซื้อเข้ามาสุดท้ายปล่อยยืมไปก็ปล่อยกลับไปที่เดิมนั่นแหละครับความหมายคือคุณลงทุนซื้อมาทำไมทั้งที่คุณรู้ว่าเอามาแล้วมันไม่ตอบโจทย์และไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ตรงจุดไหนเสียดายนะครับที่นักเตะเองเนี่ยฟอร์มกำลังดีกับเทโรและสุดท้ายเขาต้องมาหยุดการพัฒนาแต่ไม่เป็นไรครับก็ยังดีกว่าปล่อยดองเก็บไว้ 2-3 ปีนะครับพอรู้ว่าไม่ได้ใช้งานก็ผ่องถ่ายออกไปเลยอีกหนึ่งคนครับจตุรพัฒน์สัตธรรมที่น่าจะได้ไปนครราชสีมารวมถึงพวกมีโชคมหาสรานุกูลหรือว่าแข้งดาวรุ่งคนอื่นๆก็อาจจะถูกปล่อยตัวไปอยู่ที่คัสตอมราชกระบังหรือว่าศุลกากรที่รู้สึกไทยลีก 2 ซึ่งเป็นพันธมิตรของสิงห์เจ้าท่าส่วนแข้งขาเข้าคนไทยเนี่ยนะครับข่าวกับเบนเดวิสมันก็ซาไปแล้วถ้าเรือสนใจจริงๆนะครับก็เน้นย้ำแต่ว่านักเตะอาจจะเลือกปฏิเสธไม่อยากมาในลีกไทยตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตดีลพวกนี้ไม่หยุดหรอกครับสโมสรในไทยก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอแน่นอนอยู่ที่ว่านักเตะเองเนี่ยเขามีไฟมีความแน่วแน่แค่ไหนในการต่อสู้บนเวทีลีกของยุโรปอันนี้ก็ต้องมาตามกันต่อนะครับส่วนอีกรายที่ต้องจับตาก็คือดีลของสุพนันท์บุรีรัตน์ครับนักเตะของสมุทรปราการทีมที่พร้อมขายทุกคนหากได้ราคาที่เหมาะสมและตำแหน่งนี้น่าสนใจเนื่องจากว่าแบ็คขวาตัวจริงของการท่าเรืออย่างฟิลิปโรเลอร์จะหายเจ็บไม่น่าทันในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับกำลังพักฟื้นอยู่จากการผ่าตัดก็ทำให้สิงห์เจ้าท่าพร้อมในการเดินหน้าลุยในดีลนี้แต่ก็ต้องรอบทสรุปจากการเจรจาทั้งค่าเหนื่อยของนักเตะที่ไม่ได้น้อยเลยรวมถึงค่าตัวที่ต้องจ่ายให้กับเขี้ยวสมุทรซึ่งยังมีสัญญากับนักเตะอยู่ส่วนโควต้าต่างชาติเมื่อขยับไปลงทะเบียนได้ที่5นักเตะนอกทวีปเอเชียบวกกับอีก1นักเตะในทวีปเอเชียและก็นับนักเตะโควต้าอาเซียนที่สามารถเสริมมาได้แบบไม่จำกัดแต่ยังลงสนามเหมือนเดิมนะครับเน้นย้ำคือ3บวก1บวก3คือ3นักเตะนอกทวีปเอเชีย1นักเตะโควต้าเอเชียและก็3นักเตะในโควต้าอาเซียนท่าเรือเนี่ยนะครับปล่อยนักเตะโควต้าต่างชาติออกไปเพียงแค่คนเดียวนั่นคือเนลสันโบนิยากองหน้าเจ้าปัญหาที่ตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นตัวหลักมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติเอลซัลวาดอร์สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับถึงฟอร์มฝากผีฝากไข้ไม่ได้ในไทยลีกแต่กลายเป็นว่ามีชื่อติดในทีมชาติเฉยเลยนะครับส่วนโกซุนกีที่ยึดพื้นที่นักเตะโควต้าเอเชียอยู่หลายปีนะครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับสิงห์เจ้าท่าและเซ็นสัญญายาวไปแล้วก็ต้องรอว่าจะหาทีมปล่อยยืมตัวไปอยู่ที่ไหนเพราะว่ามีนักเตะโควต้าเอเชียเนี่ยมารออยู่แล้วนะครับและเป็นนักเตะใหม่ด้วยส่วนตัวที่เก็บไว้เนี่ยนะครับเหลือแค่ดาบิดโรเชล่าแมว19ชีวิตนะครับผมบอกได้เลยเกิน9ชีวิตเลยใครจะอยู่ใครจะไป ไม่รู้ครับแต่โรเชล่าต้องอยู่ครับเจ็บก็ต้องอยู่ไม่มีชื่อในไทยลีกก็ลงเล่นบอลถ้วยไปแล้วก็ปีนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาจะอยู่ในจุดไหนของสโมสรแต่ที่แน่ๆผมบอกให้เลยนะครับว่าถ้ามีโอกาสปั้นรูปปั้นสโมสรเนี่ยโรเชล่าเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนครับแล้วก็เซโกโซเรสนะครับอีกหนึ่งคนที่จะอยู่กับทีมต่อท่าเรือเนี่ยมีการเซ็นสัญญาคว้าตัวแอร์ตอนติราบาซี่และก็แฮมิลตันซัวเรสครับ2นักเตะจากหนองบัวพิชยะเข้ามาสู่ทีมอีก2คนนะครับรายแรกแอร์ตอนเซนเตอร์แบ็กที่หลายคนติดตามดูฟอร์มปีที่แล้วก็เห็นอยู่นะครับว่านี่คือกองหลังที่หลายทีมจับตามองผมบอกไปแล้วนะครับว่ามี 7-8 ทีมคือครึ่งลีกนะครับสนใจอยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นสิงห์เจ้าท่าที่ผมเชื่อว่าปิดดีลไปเรียบร้อยแบบ 100% นะครับเป็นการเกาถูกที่คันสักทีครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่าเรือไม่มีกองหลังต่างชาติที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีมานานแล้วไม่นับเอเลสดอเลาะนะครับนั่นคือนักเตะต่างชาติที่เป็นลูกครึ่งซึ่งมาใช้ในโควต้านักเตะไทยแต่เขาก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่สามารถลงเล่นได้แบบสม่ำเสมอแถมยังเจ็บยาวด้วยหลังจากกลับมาเล่นทีมชาติในศึกอาเซียนคัพที่ผ่านมาการเข้ามาของแอร์ตอนก็ต้องมาดูนะครับว่าเขาจะเบียดตำแหน่งของกัปตันทีมโรเชล่าหรือว่าจะลงยืนคู่กันไปเลยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่สกอตต์คูเปอร์ส่วนแฮมิลตันซัวเรสครับจอมโขกดาวซันโวไทยลีกในฤดูกาลก่อนก็มีรางวัลเป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วแน่นอนเมื่อมีรางวัลนี่คือของหวานของการท่าเรือที่ชอบล่าลายเซ็นนักเตะต่างชาติที่ค้าแข้งในประเทศและมีดีกรีดาวยิงแต่ว่าสามารถปรับตัวกับทีมที่ใหญ่ขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าสไตล์การเล่นเนี่ยอาจจะแตกต่างจากหนองบัวแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะว่าสกอตต์คูเปอร์เนี่ยเป็นบอลเล่นแบบ direct play ใช้ลูกกลางอากาศเป็นหลักถ้าถามผมว่าตอนนี้นะครับจากการไม่เห็นการฝึกซ้อมไม่เห็นฟอร์มและให้ผมบอกว่าดีลไหนของการท่าเรือในซีซั่นนี้เหมาะสมที่สุดผมก็จะบอกเลยนะครับว่า2ดีลนี้แหละครับทั้งแอร์ตอนและก็แฮมิลตันซัวเรสตอบโจทย์สำหรับสิงห์เจ้าท่าแต่ถ้าเกิดดีลไหนตอบโจทย์สำหรับสกอตต์คูเปอร์มากที่สุดก็คือแฮมิลตันซัวเรสนี่แหละครับที่เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแอร์ตอนจริงๆเนี่ยก็เติมขึ้นในหม่งได้แต่แฮมิลตันผลงานมันการันตีแล้วครับว่าซีซั่นที่ผ่านมาลูกโหม่งของเขาคือจุดที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของสกอตต์คูเปอร์ครับบอลอาจจะไม่สวยงามแต่สุดท้ายมีประตูเกิดขึ้นถ้าเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาอย่าให้หมดเท่านี้นะครับเพราะว่าการท่าเรือเนี่ยได้ทำการ import นักเตะใหม่ครับนั่นคือเนกิวบาหรือว่าเนกุเอบาแข้งตัวรุกชาวบราซิลในวัย 30 ปีที่มีดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลก U20 ในปี 2011 ชุดเดียวกับพวกออสการ์ ฟิลิเป้ คูตินโญ คาซิเมโร่นะครับซึ่งเนกิวบ้าเนี่ยนะครับก็มีโอกาสลงสนามทุกเกมในตอนนั้นด้วยว่ากันตรงๆก็คือเป็นตัวหลักนั่นแหละครับส่วนประสบการณ์ในการค้าแข้งในนามสโมสรก็ลงเล่นในซีเรียอาหรือว่าลีกสูงสุดของบราซิลเกือบ100เกมและก็เคยมาเล่นในเคลีกของเกาหลีใต้กับกียองนัมและก็อินชอนที่ตอนนั้นเนี่ยได้เล่นฟุตบอล AFC Champions League ด้วยนะครับถือว่ารู้จักฟุตบอลเอเชียมาพอสมควรฤดูกาลล่าสุดเล่นในซีรีส์ B ของบราซิลก่อนจะตัดสินใจ ย้ายมาลุยในลีกเอเชียอีกครั้งหนึ่งในคิวบ้าเนี่ยนะครับเล่นในทั้งปีกแล้วก็ second striker หรือว่าหน้าต่ำก็คงจะเบียดโควต้าลงสนามกับเซคิโอโซเรสโดยตรงแต่จะเป็นสไตล์ที่แตกต่างเพราะว่าเขาเป็นพวกตัวเล็กมีความเร็วมีความคล่องตัวในการกินตัวที่มากกว่าและจะมาทำให้เซคิโอโซเรสนั้นมีความกระเตื้องในการลงฝึกซ้อมและแย่งตำแหน่งตัวจริงมากขึ้นหลังจากก่อนหน้านี้การเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงในโควต้าต่างชาติของการท่าเรือเนี่ยการแข่งขันน้อยมากๆเลยนะครับมาถึงโควต้าเอเชียท่าเรือเนี่ยก็ได้จบดีลกับทางฟานปูตรอสนักเตะเกมรับทีมชาติอิรักในวัย 28 ปีที่มีเชื้อสายเดนมาร์กและเคยลงเล่นในทีมชาติเดนมาร์กชุดเยาวชนมาแล้วด้วยซึ่งที่ผ่านมาก็เล่นในลีกสูงสุดของเดนมาร์กมาตลอดปีล่าสุดก็เล่นกับทางวีบอกคนนี้แหละครับจะมาแทนที่ของโกซุนกีในโควต้าเอเชียปูตรอสเนี่ยนะครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาและก็แบ็กซ้ายมีส่วนสูง 181 เซนติเมตรแต่ส่วนมากเนี่ยจะได้ลงเล่นเป็นแบ็กขวาตัวหลักเมื่อเขาเข้ามาเป็นโควต้าเอเชียตัวเดียวในทีมโควต้าลงสนามก็ไม่ต้องแย่งกับใครครับอาจจะยืนมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่าจะยืนกองหลังคู่กับตัวต่างชาติก็ได้ดาบิดโรเชล่าแอร์ตอนติราบัสซี่เซกิโอโซเรสเนกิวบาแฮมิลตันโซเรสและก็ฟรานปูตอสแข้งเอเชียครบ 6 คนแล้วนะครับสำหรับโควต้าลงทะเบียน 5+1 มีแข้งเก่าของทีม 2 คนนักเตะจากทีมในลีกอีก 2 คนและก็ import ใหม่จากต่างประเทศ 2 คนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆในยุคของมาดามแป้งเพราะที่ผ่านมาสิงห์เจ้าท่ามักจะเซ็นตัวต่างชาติในไทยลีกเป็นหลักและที่ผ่านมาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงต่างชาติขนาดนี้มาก่อนเอาจริงๆนะครับจะว่าเปลี่ยนก็ไม่เชิงเพราะว่าโควต้าต่างชาติไทยลีกมันปรับเพิ่มเหมือนที่ผมบอกนะครับจาก3เป็น5คนพอดีก็เลยเป็นที่มาของการต้องเสริมให้ครบซึ่งคราวนี้ก็ต้องมาวัดศักยภาพของโค้ชอย่างสกอตต์คูเปอร์แล้วนะครับว่าการเข้ามารับหน้าที่เชฟในครั้งนี้จะทลายห้องครัวในแพสเตเดียมได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้วยโถโอชาหม้อไหมันเยอะหยิบมาปรุงอาหารให้ถูกแล้วกันรวมถึงการคัดสรรวัตถุดิบกับนักเตะที่มีอยู่ในรายชื่อทั้งอยู่ในทีมกับตัวที่ปล่อยยืมไปก่อนหน้านี้รวมๆแล้วต้องเกือบ40คนซึ่งผมได้ข่าวว่าบริหารเนี่ยให้อำนาจสกอตเป็นคนตัดสินใจว่าจะเก็บใครไว้ในแผนตรงนี้ก็อยู่ที่สายตาของเขาแล้วนะครับถ้ามีโอกาสเลือกแล้วรสชาติมันดันไม่อร่อยในช่วงเปิดซีซั่นก็หลีกหนีความรับผิดชอบไม่ได้จริงๆซึ่งสิ่งที่ผมเชื่อว่าแฟนการท่าเรือไม่อยากเห็นในซีซั่นนี้ก็คือโค้ชใหม่ตัวใหม่แต่สุดท้าย11ตัวแรกยังเป็นคนเดิมๆเพราะว่าในหลักการของฟุตบอลอาชีพมันต้องวัดกันที่ผลงานในสนามโค้ชใหม่มาบรรยากาศมันก็ต้องเปลี่ยนสิทธิ์ในการทำทีมการตัดสินใจสไตล์การเล่นมันก็ต้องเปลี่ยนและผู้เล่นบางคนมันก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพราะนักเตะใหม่ก็ถูกเสริมเข้ามาแล้วนะครับเพราะไม่อย่างนั้นผลงานในสนามมันจะสู้ระบบครอบครัวไม่ได้ครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับตามเราต่อกันได้ครับใน2ช่องทางทั้ง Facebook ที่ชื่อว่าคิดไซด์โค้งกดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเรา แล้วก็ YouTube ก็กดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe กันได้เลยนะครับมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกับผมครับถูกใจคอนเทนต์แบบนี้เขียนมาได้เลยครับคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าอยากให้พูดถึงทีมไหนกันต่อเดี๋ยวทำการบ้านมาให้เพิ่มเติมและขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืมไปหยิบใช้กันเยอะๆเลยครับสำหรับครีมอาบน้ำโชกุบุสึ For Men นะครับ3สี3กลิ่นยับยั้งแบคทีเรียได้ 99% และที่สำคัญสะอาด smart sport ใครอยากเป็นอย่างที่ผมพูดนี่เลยครับโชกุบุสึ For Men ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนใจดีด้วยนะครับไปซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ